ดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะ ลูกชายของเราก็ได้ทำบุญตักบาตรนะคะต้อนรับนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองที่เขาได้เดินทางนะคะได้มาอยู่บ้านแล้วนะคะ พี่พายสีดอค้ำค่ะหลวงตาเอาขอเสียงลูกทุจ้าทุกครับก่อนทุกครับ นี่นะคะ เป็นวันแรกที่น้องได้มาใส่บาตรที่บ้านเกิดนะคะ น้องพาวเอาใส่ให้ไม่ใช่ลูกกับข้าวลูก อันนี้เดี๋ยวซองให้พี่พัสให้พี่ช้างใส่ลูกกับข้าวไหมลูกอ่ะยายสวยใส่เลยจ้ะเดี๋ยวขอให้คำให้สร้างใส่ทีหลังจ้าอ้าวเดี๋ยวให้แม่แม่ใส่เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ช้างของเรานะคะใส่ทีหลังนะคะ
สวัสดีคนนั่ง เขาใส่บาตรบ่
ใส่เดี๋ยวพี่ค้ำของเราจะใส่บาตรทวดว่าช้างใส่บาตรไม่เป็นบอทวดว่ะบอเอาตัวนั้นให้ใส่ง่วงให้เขาเลยเขาหยิบใส่ไม่ใช่เอากับเอาน้ำกับอันนี้ใส่ก่อนเก็บเอาลูกนั่นแหละเขาจะเก็บเอานั่นแหละจ้าพี่ค้ำของเราใส่แล้วป้าลูกป้าให้หลวงตาลูกโอ้ยโยนเบาๆดิลูก <laughs> บอใส่นั่นละใส่นั่นละใส่น้ำก่อนใส่กับข้าวกับน้ำก่อนให้หลวงตาอีกทุจ้าทุกครับ เก่งมาก เบาๆนะลูกเบาๆเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อควานจะพาพี่ค้ำไปเป็นเด็กวัดนะคะ หลวงตาปะ <laughs> เอาใส่ซองลูกใส่ซองอ่ะครับผมปาลูกวางสิลูกครับเอาลูกใส่ให้เอาพี่ค้ำใส่อีกครับเอาลูกอ่ะใส่ให้หลวงตาครับลูกอีกซองหนึ่งครับเอาค่ะให้หลวงตาค่ะอ้าวนอนลงพับเพียบที่สวยลูกครับ
เก็บเลยไหมเอาน้ำมาจาก
อีกองค์หนึ่งลูกอีกองค์หนึ่งอ้าวค่ะ <laughs> จะว่าเป็นอ้าวเอานอนลงทีเนี้ยรับศีลรับพรเดี๋ยวนะคะ เป็นสั่งสีดอจ้ะจ้ะช้างสีดออ้าว
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
โยนากินาทินาสังฆัมปิสุปฏิทินาติสารังหิตายาตถานะโส อุปะกัปปติ โส ญาติธัมโม จะ ยัง ทิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะตัง อะนัปปะกันติ ส่งให้หลวงตาหน่อย
จ้า ครับก่อน ครับ ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวหนุ่มหล่อของเราก็จะไปเป็นเด็กวัดนะคะ ไปเป็นเด็กวัดช่วยถืออาหารให้หลวงตานะคะ ได้สะสมบุญบารมีไปนะคะลูกคำ พ่อควานจะพาลูกไปผูกที่ไหนวันนี้ ไปผูกที่ป่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงที่ผูกน้องข้างหลังมันแฉะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องไปหลบที่ร่มหาต้นไม้ใหญ่ๆให้น้องก่อนนะคะ สวัสดีแม่ๆก่อนเร็ว สวัสดีครับ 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 แม่ควานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ